พรพรหม ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
โอ้สมาโอ้ร่วมเดือนกว่าแล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
คีรีหลวง นพเดช
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
เอา 19
เราสูงเท่าไหร่
สูง173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ปล่อยๆก็60
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเพชรพัทยาเคยเจอกันไหม
ยังครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาบ้าง
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยต่อยหมัดเตะขา
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามเกมนะครับดูบนเวที
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะค่อยๆไปเรื่อยล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับ หยกคีรี
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
116ครับ
116วันนี้มาต่อย120 มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้คิดว่า
120 ไม่มีครับสบาย
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
ก็ ขาดอยู่
อ๋อมาขาดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
มาขาดเลย ไม่เป็นไร
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร่างกายเต็มร้อยครับ
100% นะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมปะทะกับเขาได้เลย
พร้อม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็60ไปได้
เราคนจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับเต็มที่ครับ
เต็มที่นะวันนี้เราต่อยคู่ที่2โอเคขอบใจมากน้องชายครับ